والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا อันนั้นเปิดไปตรงนี้ อิคฟาอุดดุอา การขอดุอาอย่างแผ่วเบา การขอดุอาเนี่ยเป็นหนึ่งใน ของขวัญของฮะดียะห์ ที่บ่งบอกถึงความล้นเหลือความเมตตาของอัลลอฮ์กับปวงบ่าว อุดุอูนีอัสตยิบะกุมนั่นคือสัญญาของอัลลอฮ์ ท่านจงขอกับเราสิแล้วเราจะให้ ทุกครั้งที่เรามีปัญหามีอุปสรรค มีความต้องการความช่วยเหลือใดๆก็ตาม ดุอาเป็นคำตอบ ต้นๆนะแต่อย่างไรก็ตามการขอดุอาไม่ใช่การอ่านดุอา การขอดุอานั้นต้องมีเป้าหมายการขอดุอานั้นมีชูรุตมีเงื่อนไข มีอาดาบมีมารยาทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับและหนึ่งในอาดาบมารยาท ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงต้องการ ในขณะที่เราขอดุอาคืออิคฟาอุดดุอาการขอดุอาแบบแผ่วเบา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่าอุดอูร็อบบะกุมตะดรุอัวะคุฟยะท่านทั้งหลายนั้นจงขอดุอากับอัลลอฮ์โดยขอแบบนอบน้อมถ่อมตนและขอแบบแผ่วเบา กล่าวอิบนุตัยมียะห์รอฮิมุลลอฮุตะอาลายะกูลุลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่าน อิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่าอุดอูร็อบบะกุมตะดรุอัวะคุฟยะห์ท่านจงขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนอบน้อมถ่อมตนและแผ่วเบา ว่าฟีอิคฟาอิดดุอาในการขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย ฟาวาอิดุมินฮามี คุณค่ามีคุณประโยชน์ต่างๆต่อไปนี้ จะกล่าวถึงว่าขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย มีคุณค่าบ่งบอกนัยยะอะไรให้กับเรานะ ทำไมจึงเป็นอาดาบมารยาทที่จะต้องอยู่ในการขอดุอานะ เอาวะลันข้อแรกเลย อันนะฮูอะซอมุอีมานัน สิ่งนี้เป็นสิ่งเป็นอีหม่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นหนึ่งในอีหม่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทำไมล่ะลิอันนะซอฮิบุฮูก็เพราะว่าคนที่อ่านดุอาขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย ยะอะละมุ ทราบดีว่ารู้ดีว่าอันนัลลอฮะตะอาลา ยัสมะดุอาอะฮูอัลคอฟีดี อัลลอฮ์ทรงได้ยินดุอาของเขาแบบแผ่วเบาเนี่ย กระซิบ แม้คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ เรารู้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราได้วิงวอนได้ขอแบบแผ่วเบาเนี่ยอัลลอฮ์ทรงรู้นั่นการที่เรามีความตระหนัก <coughs> ตื่นรู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรับรู้ดุอาได้ยินดุอาที่เราอ่านเนี่ย มันเป็นหนึ่งที่บ่งบอกถึงการอีหม่านการศรัทธาในระดับสูงนะ <coughs> สานียันข้อที่สองอันนะฮูอะซอมุฟิลอาดับ การขอดุอาแบบแผ่วเบานี้เป็นมารยาทหนึ่งในมารยาทที่มีความยิ่งใหญ่ วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองลาตัสอาลุอัลมุลูกะบิรฟอิศเซาติท่านจะไม่ขอ บรรดากษัตริย์ โดยการ ยกเสียงโดยเสียงดัง แล้วก็โดยเราก็รู้อาดาบมารยาทเนี่ย กับพระราชากับกษัตริย์เวลาจะทูลขอแน่นอนเราขอด้วยกับเสียง ที่เพาะเสียงที่แผ่วเบาไม่ได้ตะโกน ว่ามันฟะอะละซาลิกะมักตูฮุนนั่นใครก็ตามที่ทำดังกล่าวก็คือขอกับพระราชาขอกษัตริย์โดยส่งเสียงดังเนี่ยมักตูฮุนมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเขาจะเป็นคนที่น่ารังเกียจ วะลิลลาฮิอัลมัซลุลอาลาอัลลอฮ์นั้นมี <coughs> ความสูงส่งที่มากกว่า อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่กว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นมาลิกุลมุลุก เป็นพระเจ้าของบรรดาราชาทั้งหลาย นั้นเราต้องยิ่งมีความแผ่วเบายิ่งต้องให้เกียรติในเรื่องนี้นะ สารที่สันข้อที่สามอันนะฮูอับละ กุฟิตตะดรุอิ วัลคุชูอิการขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย มีความลึกซึ้ง ในการบ่งบอกถึงการตะดรุการนอบน้อมวัลคุชูการถ่อมตนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างไรล่ะฟะอินนัลคอชิอะ อัลซาลีละเพราะคนที่นอบน้อมถ่อมตนคอชิอะคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์คนที่เกรงกลัวอัลลอฮ์แล้วคนที่แสดงออกถึงความคนที่มีความรู้สึกว่าต่ำต้อยเนี่ย อินนามะยัสอาลุมัสอะละตะมิสกีนซาลีน แท้จริงแล้วเขาขอด้วยกับคำขอของคนที่มิสกีนคนอนาถาซาลีนและต่ำต้อย เมื่อนึกถึงกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบ่าวที่ต่ำต้อยเป็นบ่าวที่มิสกีนที่อนาถาต้องอาศัยความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ ก็ดึงกะซะเราะกอลบูฮูหัวใจของเขานั้นนอบน้อมถ่อมตน ยิ่งกะซะเราะนะสับเดิมแปลว่าแตกสลายนะ นั้นความรู้สึกที่ใจของเรานั้นสลายใจของเรานั้น นึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เราต้องการการช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ เป็นคำขอของคนเหมือนว่าคนอนาถาต้องการได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซัลลัตยะวาริฮุฮูอวัยวะของเขานั้น <coughs> บ่งบอกถึงความนอบต้อยต่ำวะคอชะอะซาตุฮูเสียงของเขานั้นบ่งบอกถึงความนอบน้อมถ่อมตน ยังแผ่วเบาเลย ฮัตตาอินนะฮูยะกาดุตับลุกุบิฮิซุลละตุฮู วะมัสกะละตุฮูจนกระทั่งว่า ความนอบน้อมถ่อมตนของเขาเนี่ยได้เกือบแล้วใกล้แล้วที่จะบรรลุถึงอิลาอันยันกะซิเราะลิซานูที่ลิ้นนั้น เกือบที่จะแตกสลาย ฟะลายุตอวิอุฮูบินนุต ติซึ่งบางครั้งเขาไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำได้เนี่ย เราใจเรานั้นนอบน้อมถ่อมตนลิ้น ของเรานั้นเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ลิ้นของเรานั้นเหมือนลิ้นของเรานั้นออก อ่อนน้อมถ่อมตน บ่งบอกถึงความว่าลิ้นของเรานั้นเหมือนจะแตกสลายแหละ อันนี้มันเป็นอาดาบมารยาทขั้นสูงในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอบิอันข้อที่สี่อันนะฮูอับละกุฟิลอิคลาสการขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย มันเป็นบ่งบอกถึงความอิคลาสที่มีความลึกซึ้ง วะฟีญัมอิลกัลบิอะลัลลอฮ์และมันบอกถึงการรวบรวมสมาธิรวมใจคือรวมสมาธิ อะลัลลอฮ์ให้มุ่งตรงสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นการหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับดุอาเรานั้นคือการที่เรามีสมาธิจดจ่อขอกับอัลลอฮ์มีความอิคลาสในนั้น มันเป็นอย่างไรล่ะฟะอินนะรัฟอัศซาติ ยุฟริกุฮูวะยุชัตติตุฮู อันนี้มาจากการที่เสียงดังตะโกนในการขอดุอานั้นยุฟริกุฮูมันเป็นการ <coughs> บ่อนทำลายวะยุชัตติตุฮูเป็นการทำให้ความอิคลาสนั้นมันกระจัดกระจายคือความสมาธินั้นมันกระจัดกระจายง่ายๆ ไม่สามารถที่จะโฟกัสไม่สามารถที่จะรวมศูนย์ในดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ข้อมีสั้นข้อที่5นะในการที่เราขอดุอาแบบแผ่วเบาเนี่ย อันนะฮูดาลุนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ่งชี้ อาลากุรบิซอฮิบิฮิมินัลลอฮ์ว่าผู้นั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ยัสอาลูฮูเขาขอกับอัลลอฮ์มัสอาละตะมุนาญาตินกับ การขอของคนที่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์ ลิลกอริบกับผู้ที่เข้าเฝ้าอัลลอฮ์กับผู้ที่ใกล้ชิด เราเข้ามีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เราไม่ต้องเสียงดังเราขอแบบเสียงแผ่วเบาเนี่ย มันบ่งบอกแบบนั้น ลามัสอาละตะนิดาลิลบะอีดไม่ใช่เป็นคำขอ คำตะโกนของคนที่อยู่ไกล วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองนะการขอดุอาแบบแผ่วเบาเหมือนมีความรู้สึกว่าเรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เข้าเฝ้ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสนาซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาอับดิฮิซากริยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงชมเชยท่านนบีซากริยา บิกอลิฮิโดยดำรัสของพระองค์ที่กล่าวว่า อิซนะว่าอิซนาดาร็อบบะฮูนิดาอันคอฟียัน ในขณะที่ท่านนบีซักริยานั้นได้วิงวอนได้ขอกับพระผู้บานของเขา นิดาอันคอฟียันกับนิดาการวิงวอนการขอที่แผ่วเบา ก็จะเป็นคำว่าคอฟียัน ฟาลัมมาสตัฮดรกุรบะร็อบบิฮิเมื่อเขามีความรู้สึกว่าใกล้กับอัลลอฮ์เนี่ย เมื่อเรามีความรู้สึก ข้างในของเรามีความรู้สึกว่า ใกล้อัลลอฮ์ วะอันนะฮูอักรบะอันนะฮูอักรบุอิลัยและมีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์นั้นใกล้ชิดกับเขา มินกุลลิกอริเบน มากกว่าทุกสิ่งที่ใกล้ชิดกับเขา อัคฟาดูอาอาฮูมาอัมกะนะฮูเขาจึงวิงวอนขอกับอัลลอฮ์แบบแผ่วเบาเท่าที่สามารถเขาจะทำได้ นั่นคือเป็นมารยาทที่มีความสำคัญนะในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาแบบแผ่วเบาแต่ไม่ใช่นึกดุอานะการนึกดุอาเสียงไม่ออกมาเลยไม่ใช่ดุอานั้นให้มีเสียงออกมาเป็นเสียงแบบแผ่วเบาเสียงที่บ่งบอกถึงความยำเกรงกับอัลลอฮ์ เสียงที่บ่งบอกถึงความนอบน้อมกับอัลลอฮ์เสียงที่บ่งบอกถึงความต่ำต้อยนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความรู้สึกทั้งหมดแหละเป็นความรู้สึกที่มาจากภายในนะ ที่เราแผ่วเบาแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ใกล้เราอัลลอฮ์ได้ยินในสิ่งที่ เราเนี่ยได้ขอ กับพระองค์อัลลอฮ์เราจึงรวบรวมสมาธิของเรานั้นจดจ่อกับอัลลอฮ์ ความรู้สึกที่แสดงออกมาเนี่ยความต่ำต้อย ความรู้สึกว่าเรานั้นอนาถาเราต้องการการช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในประเด็นนี้การที่เรามีความรู้สึกดังกล่าวเนี่ย เรานั้นเป็นมิสกีนอนาถาต้องการช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ใกล้ชิดเราเนี่ยความรู้สึกแบบนี้เป็นความรู้สึกที่บ่งบอกถึงความลึกซึ้งการอีหม่านที่เรามีกับอัลลอฮ์และมันเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ดุอาของเรามุสตะญับอัลลอฮ์จะรับดุอาเรา นั้นขอดุอาให้ขอดุอาในขณะที่เราเนี่ยมีความนิ่งมีความสงบนะอย่าขอดุอาแบบร้อนรน เมื่อเราได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ในขณะที่เรามีความสงบแม้จะมีสถานการณ์ เรื่องร้ายอยู่รอบตัวเราเนี่ย แต่เมื่อเราได้มีความสงบนะจิตใจได้มีความสงบมีสมาธิ จิตใจของเราผูกพันกับอัลลอฮ์บ่งบอกถึงความต้องอาศัยความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ ขอดุอาแบบเบาๆ ไม่ใช่ขอแบบตะโกน นั่นจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับดุอาเรานะนั้นอัลลอฮ์ชมเชยท่านนบีซักริยา วะซักริยาอิซนาดาร็อบบะฮูนิดาอันคอฟียาเนี่ย เมื่อนบีจงรำลึกถึงนบีซักริยาเมื่อท่านได้วิงวอนขอกับอัลลอฮ์เสร็จแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงรับการขอดุอาของนบีซักริยาเช่นเดียวกันเลยถ้าเราขอดุอาในสภาพเหมือนกับที่นบีซักริยาขอดุอาอัลลอฮ์ก็จะรับดุอาเราอย่างแน่นอนเลยนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน